สุดท้ายก็ต้องเป็นเขาอีกครั้งที่ถูกเลือกให้ผิดหวัง แฮร์รี่เคนพลาดโอกาสในการคว้าโทรฟี่แรกของตัวเองกับสโมสรใหม่อย่างบาเยิร์นมิวนิกก่อนเมื่อคืนที่ผ่านมาทีมเสือใต้บาเยิร์นลงทำศึกซุปเปอร์คัพที่บ้านของตัวเองเจอกับเอเบไลซิก หลายคนก็มองว่านี่จะเป็นเกมเปิดตัวแฮร์รี่เคนอย่างเป็นทางการที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดหากว่าเคนนั้นได้สัมผัสโทฟี่แรกกับต้นสังกัดใหม่ แต่ทุกอย่างกลับต้องพังทลายลงมา เพราะว่าครึ่งแรกบาเยิร์นเล่นโดนนำไปก่อนถึง 2 ลูก โอ้โห สถานการณ์เนี่ยเลวร้ายสุดๆไปเลย พอเริ่มต้นครึ่งหลังรูปเกมก็ยังไม่ดีขึ้นจำเป็นต้องส่งแฮร์รี่เคนลงมาเป็นตัวสำรอง เพื่อหวังกอบกู้สถานการณ์ แต่ยังไม่ทันได้สัมผัสบอลเลยนะ ยังไม่ทันได้โดนบอลเลย ทีมเสียจุดโทษ ผมเป็นแฮร์รี่เคนผมแม่งเซ็งเพื่อนชิบหายเลย กูยังไม่ทันได้ลงเล่นนะ พวกมึงก็โดนไป2ลูกครึ่งแรก พอกูลงไปตัวสำรอง กูยังไม่ทันได้สัมผัสบอลเลย พวกมึงก็เสียจุดโทษนะ ไอชิบหาย แล้วก็โดนยิงเข้าไป เป็นแฮตทริกของโอโม นักเตะของทางฝั่งแอร์เบไลซิกนี่เล่นดีมากนะครับ เหมาคนเดียว 3 ประตูนะ จบเกมไลซิกก็เอาชนะบาเยิร์นไป 3 ดอกเน้นๆ เป็นการประเดิมสนามนัดแรกอย่างเป็นทางการของแฮร์รี่เคน จบลงด้วยความพ่ายแพ้แล้วก็ชวดโอกาสการคว้าโทฟี่แรกของเขาไปอีกครั้งหนึ่งโอ้โห หลังจบเกมแฮร์รี่เคนสัมผัสบอลไปเพียงแค่ 3-4 ครั้งเท่านั้น โอกาสการง้างยิง โอกาสการทำประตูก็ไม่ต้องพูดถึงเลยศูนย์อยู่แล้วเพราะว่าสัมผัสบอลยังน้อยเลยอ่ะมันจะเอาเวลาที่ไหนไปมีโอกาสยิงถูกไหมเพื่อนก็ไม่ค่อยส่งบอลให้ไปอีกสองฝั่งแม่งก็บ้าเลี้ยงชิบหายเลย แล้วก็โทมัสทูเคิลนะครับและตอนนี้ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในการทำทีม ฟอร์มการเล่นนี่ไม่ดีเลย ส่วนตัวผมก็มองว่าถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่น่าผิดหวัง แต่ก็ยังมีเวลาอีกเยอะแยะมากมายที่นายจะประสบความสำเร็จกับบาเยิร์นนะสำหรับแฮร์รี่เคนรวมถึงคิมมินแจด้วยรวมเป็นตัวสำรองเนี่ยโหเล่นดีมาก มีอยู่ลูกหนึ่งวิ่งไปบล็อกลูกยิงของเบนจามินเซสโก้วิ่งอย่างเร็วเลยคิมมินแจเนี่ย และทุกคนล่ะครับคิดเห็นประการใดสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ แล้วก็สุดท้ายขอบคุณผู้สนับสนุนที่ทำให้เกิดคลิปนี้ @allin ขอบคุณมากเด้อพี่น้อง